สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่หกนะครับวันเสาร์ที่หกเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชม นะครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับที่ หกนะครับผมจะพามาชมเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เครื่องปั่นไฟของมันต้านะครับเครื่องปั่นไฟเล็กนะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกนะครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการนะครับเครื่องปั่นไฟไว้ใช้งานรถแห่มินินะครับแล้วก็ในส่วนของงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับงานเกษตรนะครับงานช่างงานเชื่อมนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับมีอยู่ สองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อมอนต้านะครับแล้วก็จะเป็นคิโปนะครับตัวนี้นะครับรุ่น หกพันห้าร้อย ที นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คิโปนะครับ ตัวนี้เครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ แวะเข้ามาทดสอบได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา เครื่องปั่นไฟเล็กนะครับตัวนี้มอนต้านะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่อง YouTube ช่องโจ๊ก Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับมอนต้านะครับ ห้า จี เอฟ นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการไปใช้งานครับแท่น เครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะครับ ปกตินะครับตัวนี้ เบเกอร์ขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ดิ้นนะครับดีเซลนะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟนะครับไว้ใช้งานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน เกษตรต่างๆนะครับหรือว่างานรถแห่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีทั้งตู้เบสนะครับสิบแปดนิ้วนะครับมือหนึ่งของช่างน็อตนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นในแบรนด์ของร้านนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้มือหนึ่ง ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับของช่างน็อตนะครับตัวนี้นะครับตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับหรือว่า อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วน mix นะครับตัวนี้ Power Mix นะครับเป็นของ My เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Power Mix นะครับ สิบหก ช่องไมค์เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสภาพ เก้าสิบเก้า นะครับตัวนี้พร้อม อี คิว พร้อม เอฟเฟกต์ นะครับตัวนี้ครบชุดเลยนะครับสำหรับ My เอ็น พี อี จี ที หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแท่นเดียวจบนะครับสำหรับท่านที่เอาไปออกงานครับออกงานมอนิเตอร์งานมินินะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับไม่ต้องใช้ power หลายแท่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix ต่างๆนะครับ ยามาฮ่านะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกทับสี่นะครับตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็จะเป็นของ พี เอ นะครับ พี เอ มีอยู่สองรุ่นนะครับตัวนี้ รุ่น สิบหก เอฟ เอ็กซ์ นะครับเออสิบสองนะครับตัวนี้ สิบสองแล้วก็สิบหกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp ก็ยังพอมีให้อาจารย์ทุกท่านได้เลือกชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับเสียงกลางครับ เสียงเบสนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้าน พิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้มีอยู่สามแท่นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส ของ Wartech นะครับ แล้วก็จะเป็น ห้าพัน นะครับแท่งด้านสุดนะครับ สามพันหก นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น วี ซี เอส นะครับ วี ซี เอส Sound นะครับตัวนี้ตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ วี ซี เอส นะครับผม ซี สองพันสอง นะครับ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับ มีอยู่สองแท่นนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น สามพันหก นะครับรุ่น สามพันหก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับ ซี สามพันหก เอช นะครับตัวนี้ ถัดมานะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็น power amp switching นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนนะครับเทคโนแล้วก็จะเป็น Pro Eurotech นะครับสี่ Channel นะครับ รุ่น สี่พันแปดร้อย คิว นะครับตัวนี้ Pro Eurotech นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Power Amp สี่ Channel นะครับ แล้วก็จะเป็น Lab Green นะครับ A-Lab นะครับขออภัยนะครับ A-Lab นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น เอส เอ อี นะครับ พี เอ็ก เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้ราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น ดี เทค นะครับ ดี เทค สองพันสี่ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็น ไอ ห้าพัน นะครับ ไอ ห้าพัน มีอยู่สองแท่นนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ไอ ห้าพัน นะครับตัวนี้ นี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็น เมกา เก้าพันสี่ นะครับตัวนี้ เก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปด